เอาละครับคุณผู้ชมมาไล่เรียงประเด็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เป็นทั้งพาดหัวใหญ่และก็พาดหัวรองนะครับขอดูพาดหัวรองก่อนกรณีของการเตรียมการในการป่วนหลายที่นะครับทั้งกรุงเทพมหานครและก็เมืองต่างๆซึ่งตำรวจล่าอีกเจ็ดคนแก๊งป่วนกรุงเปิดชื่อโยงคนนอกบิ๊กตู่ลั่นไม่เคยกลัวเป็นเป้าหมายสำคัญบิ๊กตู่ขอลอยสิ่งเลวร้ายไปกับกระทงปัดสอบแก๊งป่วนกลบข่าวอุทยานราชภัฏสั่งลุยขยายปมโยงขอนแก่นโมเดลตอกแกนนำเดี๋ยวขอเปิดอ่านดูหน่อยนะฮะตอกทางด้านของแกนนำนะครับแล้วก็มีการส่งตัวสองมือป่วนให้กับตำรวจในการสอบต่อแล้วก็มีการเปิดเผยถึงเป้าหมายในการยึดค่ายทหารแล้วก็ยึดค่ายตำรวจด้วยนะครับส่วนทางด้านของประวิตรพลเอกประวิตรย้ำออกหมายจับมีหลักฐานทหารก็ส่งสองมือป่วนให้ตำรวจสอบต่อเป้าหมายการก่อการร้ายคุณค่ายทหารตำรวจพบว่าสะสมคนอาวุธพร้อมก่อเหตุจับโยงพวกหลบหนีอยู่ต่างประเทศแล้วก็มีการเปิดรายชื่อขบวนการในภาคอีสานโอ้โหวันนี้ข่าวนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ทหารสังกัดกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์และก็หน่วยคอมมานโดกองปราบปรามเนี่ยคุมตัวจ่าสิบตำรวจประทินจันเกตอดีตตำรวจตระเวนชายแดนและก็นายณัฐพลณวันเลซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกเครือข่ายขอนแก่นโมเดลมาส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อการสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาโดยมีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ร่วมรับตัวพลตำรวจเอกศิวราก็ระบุนะครับว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเตรียมวางแผนประทุษกรรมก่อเหตุความวุ่นวายช่วงกิจกรรมสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์อาทิ
ค่ะ
Facebook และแอปพลิเคชัน ไลน์ ในการนัดหมายขณะที่พฤติการของผู้ต้องหาเริ่มซ่องสุมอาวุธและกำลังพลตั้งแต่การชุมนุมทางการเมืองที่ถนนอักษะแล้วและก็เคยถูกดำเนินคดีไปแล้วแต่ยังคงมีพฤติการในลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องส่วนจะมีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือไม่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ
ทางคสชเนี่ยเขาสืบสวนทราบมาว่ามันอาจจะมีการก่อเหตุนะฮะหรือไม่ประสงค์ดีกับชาติบ้านเมืองนะฮะเขาไล่ลายไล่หลักฐานไปเนี่ยปรากฏว่าเป็นคนกลุ่มนี้โดยจ่าประทินเนี่ยนะฮะเขาก็ไปเอาตัวมาค้นบ้านปรากฏพบหลักฐานนะฮะจนนำไปสู่การออกหมายจับนะฮะแล้วก็จับตัวนะฮะส่วนกวนของเขาเนี่ยก็เป็นกวนเดิมนะฮะบางส่วนครึ่งหนึ่งก็เป็นกวนเดิมที่มาตั้งแต่อักษะ นะฮะไล่ไปขอนแก่นโมเดลแล้วก็ไล่มาถึงปัจจุบันนี้ นะฮะจากการตรวจสอบบ้านของผู้ที่ถูก ออกหมายจับเนี่ยนะฮะ บางบ้านก็พบอาวุธ นะฮะพร้อมกระสุน นะฮะซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ทาง ทหารเขากำลังดำเนินการสืบสวนต่อเนื่องเพื่อขยายผลในการยึดอาวุธต่อไปอยู่
ส่วนผู้ต้องหาอีกเจ็ดคนที่ยังคงหลบหนีตำรวจก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับซึ่งเปิดเผยโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามพยานหลักฐานไม่ใช่การจัดฉากหรือโยนความผิดให้กับฝ่ายการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งขบวนการดังกล่าวนั้นมีจริง
ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็สั่งการให้ติดตามผู้ต้องหาที่เหลือเจ็ดคนก็คือนายพิษณุพรหมสอนชาวจังหวัดเชียงใหม่นายวลบบุญจันทร์นายธนกฤษทองเงินเพิ่มและก็นายวีรชัยชาบุญมีชาวจังหวัดขอนแก่นรวมถึงนายฉัตรชัยศรีวงศาชาวจังหวัดมหาสารคามนายมีชัยม่วงมนตรีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็นายพาหิรันกองคำชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จให้กลับมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
เหตุการณ์ที่เราได้ควบคุมตัวทั้งสองคนในวันนี้ แล้วก็ออกหมายจับอีกเจ็ดคนที่เหลือนะครับ ก็ขอยืนยันนะครับว่ามีขบวนการนี้มีจริงนะครับ ก็อยากจะ สื่อให้พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศทราบด้วยขบวนการนี้มันมีมีจริงนะครับ ไม่ได้ สร้างขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับ เพราะเรามีการ ข่าวแล้วก็มีการควบคุมตัวจริงนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ
ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทำไมเพราะว่าเป็นสองรายชื่อ
เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก
หนึ่งใน หนึ่งในสองรายชื่อนะฮะคือพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับการดูแลความปลอดภัยให้นายกนั้นนะครับก็จะใช้ชุดรักษาความปลอดภัยจากกรมฐานราบที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีหรือที่ได้รับการขนานนามว่าทหารเสือราชินีแต่ได้ปรับเปลี่ยนหัวหน้าชุดมาเป็นพันเอกวรยุทธ์แก้ววิบูลย์พันธ์ผู้บังคับการกรมฐานราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์โดยทีมรักษาความปลอดภัยได้จัดแบ่งออกเป็นสามชุดเพื่อสลับกันทำหน้าที่นะครับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดด้วยเรื่องของการดูแลความปลอดภัยตนเองนะฮะเดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยเล่าเรื่องของประเด็นท่านนายกให้ฟัง
ค่ะ
ขณะเดียวกันในช่วงครึ่งปีหลังยังได้เสริมกำลังจากกองปฏิบัติการพิเศษหรือว่าชกเก้าสิบเฉพาะกิจเนี่ยนะครับจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษซึ่งมีพันเอกอินทนนท์รัตนการเป็นผู้บังคับหน่วยมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุดนอกจากนี้ทำเนียบรัฐบาลก็ยังคงจัดชุดรักษาความปลอดภัยศูนย์รักษาความปลอดภัยจากกองบัญชาการกองทัพไทยอีกสิบนายสลับหมุนเวียนกันทำภารกิจครับ สำหรับขบวนรถประกอบด้วยรถจักรยานยนต์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี หรือว่าฉลามบก สอง คัน และก็ยังมีรถจักรยานยนต์ที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในชุดดำขับตามประกบอีกหนึ่งชุดรวมถึงรถยนต์ปิดท้ายขบวนอีกสองคันนี่คือขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยขบวนรถของนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังใช้กำลังจากศูนย์รักษาความปลอดภัยจากกองบัญชาการกองทัพไทยและก็ไม่ได้เพิ่มกำลังแต่อย่างใดนะครับเรื่องของกองกำลังในการดูแลความปลอดภัยในก่อนหน้านี้หากจำกันได้นายจตุพรพรหมพันธ์ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าโอ้โหตอนนี้ใช้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารกว่า
ค่ะ
สองพัน นายในการดูแลนายกรัฐมนตรีในการเดินทางลงพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งเรื่องนี้ประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีก็พูดด้วยแต่ว่าถ้าเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับทางด้านของการดำเนินคดีและก็การเตรียมป่วนกรุงเตรียมป่วนพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็มีคำ
อืม
โดยท่านพล
เปิดเผยออกมานะครับว่าเอ๊ะในพื้นที่ที่มีการกำลังเตรียมซ่องสุมกำลังแล้วก็เตรียมการป่วนนั้น
มีการสืบสวนเฝ้าติดตามติดตามข่าวสาร
มีพื้นที่ไหนบ้าง มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าเป้าหมายการก่อการร้ายเนี่ยคือยึดค่ายทหารและตำรวจ
โดยผู้ต้องหา ที่
แล้วก็มีการสะสมคนอาวุธพร้อมก่อเหตุจับโยงพวกหลบหนีอยู่ต่างประเทศอันนี้น่าสนใจนะครับขอขอดูข้อมูลตรงนี้ซะหน่อยนะครับเพราะว่าทางด้านของพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชผู้บังคับการกองแผนงานอาชญากรรมของสยส
ถูกจับกุม ในคดีขอนแก่นโมเดล ได้ก่อเหตุ ซ้ำเตรียมอาวุธ ที่จะมาทำการแห่ง รักษาความสงบแห่งชาติ จึงได้มอบชาติ โดยท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
สยสเนี่ยนะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารร่วมกันสืบสวนหาข่าวมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
และพลตำรวจตรีภัคพงศ์คงเพตา
พบว่ากลุ่มบุคคลมีพฤติการซ่องสุมกำลังร่วมกันวางแผนสะสมอาวุธเพื่อก่อเหตุร้ายต่อต้านการรัฐประหารแล้ว
รองผู้ได้อาศัยอำนาจ ตามร่วมกันกระทำความผิด ในข้อหา
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะเพราะว่าการรัฐประหารคุมอำนาจยึดอำนาจเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมป
ร่วมกันหมิ่นประมาท ดูหมิ่น
ค่ะ
ี ห้าเจ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคมโดยกลุ่มบุคคลดังกล่าวถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือหลังจากวันที่ทางคสช.เข้ามาควบคุมอำนาจนะครับจับกุมตัวจ่าสิบตรีปทินจันเกตได้จุดแรกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากการจับกุมครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขยายผลจนสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คนในข้อหาสมคบกันเพื่อก่อการร้ายมีอาวุธสงครามวัตถุระเบิดและมียุทธภัณฑ์พฤติการจากการสอบสวนผู้ต้องหาแยกออกเป็นสามกลุ่มนะครับคือกลุ่มที่มีแนวคิดในการก่อการร้ายซ่องสุมกำลังพลอาวุธพร้อมที่จะดำเนินการยึดค่ายทหารค่ายตำรวจสถานที่ราชการสำคัญเมื่อมีการปฏิวัติรัฐประหารจะมีการจัดแบ่งกำลังออกไปดำเนินการตามเป้าหมายในจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะครับ
อืม